สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอุ้ยนะคะ วันนี้คุณครูอุ้ยจะสอนคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องของการเขียนตัวเลขและตัวหนังสือและก็การเขียนในรูปของการกระจายนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูขวัญเช่นเดิมนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคลิปที่ผ่านมา เด็กๆได้เรียนรู้และสนุกกันเต็มที่เลยใช่ไหมคะ ครูขวัญดีใจจังเลยค่ะ เอ๊ะ แล้ววันนี้ครูขวัญมีอะไรมานำเสนอเด็กๆกันนะ วันนี้ครูขวัญจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายกันค่ะ แล้วจะเป็นอย่างไรนะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลย ว้าว วันนี้ครูขวัญพาเด็กๆทุกคนมาเที่ยวสวนสนุกกันค่ะ เด็กๆทุกคนคงชอบไปเที่ยวสวนสนุกกันแน่เลย ใช่แล้วค่ะ เพราะที่สวนสนุกนอกจากจะมีเครื่องเล่น มีลานกิจกรรม มีร้านขายอาหาร และยังมีร้านขายของที่ระลึกด้วยนะคะ นี่พวงกุญแจ ของที่ระลึกที่ครูขวัญซื้อมาจากสวนสนุกค่ะ นอกจากพวงกุญแจ ยังมีขวดน้ำ ยังมีหมวก และสินค้าอื่นๆ ไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ เด็กๆไปช่วยครูขวัญนับพวงกุญแจกันหน่อยได้ไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นพวงกุญแจตุ๊กตาในกรอบ10แล้วใช่ไหมคะ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่ามีจำนวนเท่าไหร่ 11 เก่งมากค่ะ มีพวงกุญแจตุ๊กตา 11 อัน 11 คือ 10 กับ 1 หรือ 10 บวก 1 เขียนในรูปกระจายได้ 11 เท่ากับ 10 บวก 1 เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเราอย่ารอช้ากันเลยค่ะ ไปดูข้อถัดไปเลยนะคะ ว่าของที่ระลึกจะถูกใจเด็กๆกันหรือเปล่า เด็กๆเห็นอะไรในกรอบ10คะ แก้วน้ำมีจำนวนเท่าไหร่คะ 12 เก่งมากค่ะ มีแก้วน้ำ12 ใบ 12 คือ 10 กับ 2 หรือ 10 บวก 2 เขียนในรูปกระจายได้ 12 เท่ากับ 10 บวก 2 มีอะไรอยู่ในกรอบ 10 คะ กระบอกน้ำมีจำนวนเท่าไหร่ 13 มีกระบอกน้ำ 13 ใบ 13 คือ 10 กับ 3 หรือ 10 บวก 3 เขียนในรูปกระจายได้ 13 เท่ากับ 10 บวก 3 มีรูปวงกลมอยู่ในกรอบ 10 เท่าไหร่คะ 14 รูป 14 คือ 10 บวก 4 เขียนในรูปกระจายได้ 14 เท่ากับ 10 บวก 4 ถัดไปเลยนะคะ มีรูปวงกลมอยู่ในกรอบ 10 เท่าไหร่คะ 15 รูป 15 คือ 10 บวก 5 เขียนในรูปกระจายได้ 15 เท่ากับ 10 บวก 5 ต่อไปเลยนะคะ มีรูปวงกลมอยู่ในกรอบ 10 เท่าไหร่คะ 16 รูป เก่งมากค่ะ 16 คือ 10 บวก 6 เขียนในรูปกระจายได้ 16 เท่ากับ 10 บวก 6 ต่อไปค่ะ มีรูปวงกลมอยู่ในกรอบ 10 เท่าไหร่คะ 17 รูป 17 คือ 10 บวก 7 เขียนในรูปกระจายได้ 17 เท่ากับ 10 บวก 7 เหนื่อยกันหรือยังคะ ไม่เหนื่อยเก่งมากเลยค่ะ ไปต่อกันเลย มีรูปวงกลมอยู่ในกรอบ 10 เท่าไหร่คะ 18 รูป 18 คือ 10 กับ 8 เขียนในรูปกระจายได้เป็น 18 เท่ากับ 10 บวก 8 เหนื่อยกันหรือยังคะ ไม่เหนื่อยเก่งมากเลยค่ะ ไปต่อกันเลย มีรูปวงกลมอยู่ในกรอบ 10 เท่าไหร่คะ 19 รูป 19 คือ 10 บวก 9 เขียนในรูปกระจายได้ 19 เท่ากับ 10 บวก 9 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ มีรูปวงกลมอยู่ในกรอบ 10 เท่าไหร่คะ 20 รูป 20 คือ 10 กับ 10 หรือ 20 กับ 0 เขียนในรูปกระจายได้ 20 เท่ากับ 20 บวก 0 ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ ถ้าเด็กๆเข้าใจกันแบบนี้ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจกันเลยนะคะ กิจกรรมเกม OX มหาสนุก ใครเคยเล่นกันบ้างคะ เยี่ยมมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันเขียนแสดงจำนวนที่กำหนดให้ในรูปกระจายกันนะคะ หากเด็กๆเขียนได้ถูกต้อง เด็กๆก็จะมีโอกาสได้เลือกเขียน O หรือ X ลงบนช่องมุมบนขวามือนะคะ และหากเด็กๆเลือกเขียน 3 ช่องติดกันในแนวเส้นตรง เด็กๆก็จะเป็นผู้ชนะไปเลยค่ะ พอเข้าใจกันแล้วนะคะ ถ้าเข้าใจแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อแรก 13 เด็กๆสามารถเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจาย ได้โดยใช้ดินสอ เขียนลงในกระดาษ หรือจะใช้นิ้วมือ เขียนลงบนฝ่ามือหรือโต๊ะก็ได้นะคะ เรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ 13 เขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายได้ 13 เท่ากับ 10 บวก 3 ถูกต้องเลยใช่ไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ ทีนี้เด็กๆจะเลือกเขียน x ตรงไหนดีคะ หรือเด็กๆจะเลือกเขียน O โอเคค่ะ งั้นเด็กๆเลือกเขียน O เลยนะคะ ทางไหนคะ มุมบนขวาใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ O มาเลยค่ะ ส่วนครูขวัญจะเลือกเขียน x ตรงกลาง โอเคนะคะ งั้นข้อต่อไปกันเลยค่ะ 14 เขียนเลยค่ะ เรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ 14 เขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายได้ 14 เท่ากับ 10 บวก 4 ถูกต้องเลยใช่ไหมคะ เยี่ยมมากๆค่ะ ทีนี้เด็กๆจะเลือกเขียน O ตรงไหนดีคะ มุมบนทางซ้ายมือได้เลยค่ะ O ขึ้นมาเลยค่ะ ส่วนครูขวัญจะเลือกเขียน x ระหว่าง O นะคะ งั้นข้อต่อไปกันเลยค่ะ มาแล้ว 17 เขียนกันเลยนะคะเด็กๆ เรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมคะ มาดูเฉลยกันค่ะ 17 เขียนแสดงในรูปกระจายได้ 17 เท่ากับ 10 บวก 7 ถูกต้องกันไหมคะ เยี่ยมมากๆค่ะ เด็กๆจะเลือกเขียน O ตรงไหนดีคะ ตรงไหนนะคะ อ๋อ ช่องซ้ายมือตรงกลาง ได้เลยค่ะ O ขึ้นมาเลยค่ะ ส่วนครูขวัญจะเลือกเขียน X บนช่องมุมซ้ายสุดข้างล่างเลยนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ โอเคค่ะ ใกล้แล้วใครจะชนะนะ เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ 20 เขียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ 20 เขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายได้ 20 เท่ากับ 20 บวก 0 ถูกต้องกันไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ทีนี้เด็กๆจะเขียน O กันตรงไหนคะ อ๋อ มุมล่างสุดทางขวา ว้าว เด็กๆชนะแล้ว เก่งกันมากเลยค่ะ ว้าวครูขวัญแพ้แล้ว โอ้ถ้าเด็กๆเก่งอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปช่วยสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันวันนี้เลยนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันวันนี้ก็คือ การเขียนแสดงจำนวน 11 ถึง 20 ในรูปกระจาย เช่น 11 เขียนได้เป็น 11 เท่ากับ 10 บวก 1 12 เขียนได้เป็น 12 เท่ากับ 10 บวก 2 วันนี้ทุกคนเก่งกันมากเลยค่ะ เด็กๆสามารถฝึกเขียนโดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เด็กๆดูคลิปความรู้ไปแล้วนะคะ วันนี้ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้า 107 ค่ะ คุณครูอุ้ยจะให้เด็กๆเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะเด็กๆดูในกรอบ 10 ที่ คุณครูหยิบขึ้นมา เห็นไหมคะ ข้อที่ 1.1 เรามานับจำนวนไปพร้อมๆกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อันนี้คือจำนวน 11 นะคะ จะมีกรอบ 10 อยู่ 1 กรอบ 10 นะคะ ก็คือ 1 10 กับอีก 1 หน่วยนะคะ เป็น 11 11 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ค่ะ เสร็จแล้วเขียนเป็นตัวเลขไทย และก็เขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 1.2 เด็กๆดูนะคะ 1 กรอบ 10 นะคะ เต็มกรอบก็คือ 1 10 แล้วตรงนี้มีอีก 1 2 ก็คือ 2 หน่วย 1 10 กับ 2 หน่วยก็คือ 12 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ แล้วก็เขียนเป็นตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือนะคะ ต่อไปข้อ 1.3 ค่ะ 1 10 กับอีก 1 2 3 กับอีก 3 หน่วยนะคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก 13 ก็มีเลข 1 กับเลข 3 นะคะ แล้วก็เขียนเป็นตัวเลขไทย แล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือนะลูก เสร็จแล้วคุณครูจะให้เด็กๆทำนะคะ เหมือนที่คุณครูอธิบายเมื่อกี้ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือ โดยที่เด็กๆต้องนับจำนวนก่อน แล้วค่อยเขียนตัวเลขลงไปนะคะ หน้า 108 แล้วก็หน้า 109 นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆดูหน้า 110 นะคะ จะเป็นการเขียนในรูปของการกระจาย การเขียนในรูปของการกระจายนะคะ เด็กๆดูมีขนมอยู่ เท่าไหร่คะ 13 ชิ้นคือ 1 10 กับอีก 3 หน่วยนะคะ เราก็รู้เลยว่าเป็น 13 13 ก็คือ 10 กับ 3 เขียนในรูปของการกระจาย 13 ก็จะเท่ากับ 10 บวก 3 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 1.2 นะคะ มีจำนวน 15 นะคะ 15 ก็คือ 10 กับ 5 เขียนในรูปของการกระจาย 15 จะได้เท่ากับ 10 บวก 5 เวลาเขียนในรูปของการกระจายเราจะดูหลักของเลขเป็นหลักนะคะ เช่น 15 นะคะ เลข 1 จะอยู่ในหลัก 10 นะคะ มีค่าเป็น 10 เลข 5 อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเป็นหน่วย ทำไมเราต้องดูหลักของเลข เพราะว่า ถ้าเขียนในรูปของการกระจาย เช่น 10 หรือ 20 แบบนี้ 10 ก็คือ 10 บวก 0 ใช่ไหมคะ เพราะว่า 1 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเป็น 10 0 อยู่ในหลักหน่วยจะมีค่าเป็น 0 นะคะ เด็กๆดูอีกข้อหนึ่ง 18 18 ก็คือ 10 เนี่ย 1 10 กับอีก 8 หน่วย เขียนในรูปของการกระจายก็จะได้เท่ากับ 10 บวก 8ดูข้อหน้า 111 นะคะ เมื่อกี้ที่คุณครู อยากอธิบายนะคะ เรื่อง การดูหลักของเลขนะคะ ในการกระจาย เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายข้อ 20 นี้ เพราะว่าส่วนมากเวลาที่คุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนนะคะ เด็กๆบางคนจะยังไม่เข้าใจเรื่องการกระจาย เด็กๆก็จะเขียน 20 เท่ากับ 10 บวก 10 หรือ 10 กระจายได้เท่ากับ 5 บวก 5 แบบนี้ผิดนะคะ เพราะว่าเราต้องดูหลักของเลขเป็นหลัก เด็กๆดูนะคะ 16 นะคะ เลข 1 อยู่ในหลัก 10 เลข 6 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ก็จะมีค่า 1 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 10 6 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 6 นะคะ 16 เลยเขียนในรูปของการกระจายได้เท่ากับ 10 บวก 6 นะคะ 13 เหมือนกันเราดูค่าก่อนของหลักเลขเลข 1 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 10 เลข 3 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น 3 13 เขียนในรูปของการกระจายก็จะได้เท่ากับ 10 บวก 3 นะคะ 11 10 ตัวที่ 1อยู่ตรงหลัก 10 เขามีค่าเป็น 10 นะคะ 1 ตัวข้างหลังอยู่ในหลักหน่วยมีค่า เป็นหน่วยก็คือมีค่าแค่ 1 นะคะ ต่อไป 14 10 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเป็น 10 4 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น 4 14 เขียนในรูปของการกระจายได้เท่ากับ 10 บวก 4 20ตอนนี้มาดูค่ะ เรามาดูเลข 2 อยู่ข้างหน้าเลข 2 อยู่ในหลัก 10 มีค่าเป็น 20 นะคะ 0 อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเป็น 0 เวลาเขียนอยู่ในรูปของการกระจายจึงเท่ากับ 20 บวก 0 ถ้าใครเขียน 10 บวก 10 อย่างนี้ผิดนะคะ เพราะว่าอันนั้นเป็นการหาผลบวก ตอนนี้คุณครูจะให้เด็กๆไป ฝึกทำข้อ 2.2 เองนะลูกนะ จะได้คล่องๆนะคะ จากนั้นให้เด็กๆไปทำคณิตคิดเร็วแบบฝึกที่ 23 และ 24 หน้า 32 กับ 33 นะคะ เป็นการ บวก หน้า 33 เนี่ย แบบฝึกหัดที่ 24 นี่เป็นการบวกโดยเลข 9 นะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ